สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในช่องกระท่อมศึกษานะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆมา ดูสวนกระท่อมกันหน่อยนะ หลังจาก แอดไม่ได้อัพคลิปลง ตั้งนานนะ แอดก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างแล้วก็ โทรศัพท์พังด้วยนะ <laughs> เลยไม่ได้อัดคลิปลง วันนี้ก็พาเพื่อนๆพี่ๆมา ดูยามเย็นนะ เนี่ย พาเพื่อนๆพี่ๆมา ตัดแต่ง ต้นด้วยดีกว่านะ เพราะมีต้น ที่เขา ใบเหลืองอยู่ เหมือนกันนะ แล้วก็เนี่ยเพื่อนๆพี่ๆหลายคนก็ถามแอดเข้ามานะว่า ต้นใบเหลืองมันเกิดจากอะไรนะ ของแอดก็ มีเหมือนกันนะ แล้ววิธีแก้ มันมียังไงก็ อาจจะบอกให้ฟังนะว่า มันเกิดจากอะไรนะ เดี๋ยวพาดูต้นก่อนนะ ใบมันสวยดีนะ พวกนี้จะเป็นพวก เหรียญทองนะ จะมีเหรียญทองมีแมงดา นะตรงเนี้ยจะเป็นพวกเหรียญทองกับแมงดา มีก้านแดงมั่งนะป่าปลาย เพราะ ที่บ้านแอดก็จะไม่ค่อยจะเน้นก้านแดงเท่าไหร่นะ ก็จะเน้นเป็นแบบพวกก้านขาวอย่างเงี้ย เนี่ยนะใบก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูต้นที่ เขา ใบเหลืองเลยดีกว่านะ เนี่ยนะต้นนี้เขาก็ เพื่อนๆพี่ๆก็จะสังเกตเห็นนะว่าใบเขาจะเล็กนะเนี่ย แล้วเขาก็จะ มีสีเหลือง แซมๆออกมาแล้วเขาก็จะออกเมล็ดเนี่ยอย่างเงี้ยนะ เนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นนะ เนี่ยถ้าต้นเพื่อนๆพี่ๆเป็นอย่างนี้นะ ตัดแต่งได้นะ แล้วก็ บำรุงฉีดบำรุงก่อนเลยนะ อย่างที่แอดเคยสอนฉีดไปนะฮะคลิปที่แอดสอนฉีดบำรุงไปนะแบบหลังตัด วันนี้มันก็เย็นแล้วนะ <laughs> แอดก็ เพิ่งจะมาจากข้างนอกด้วยแอดก็จะ มาถ่ายให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูนะว่า เราจะจัดการยังไงเบื้องต้นนะ เนี่ยอย่างต้นแอดอย่างนี้นะแอดก็จะตัดนี่เลยนะ นี่ ตัดให้เขาชิดต้นนะ เพื่อนๆพี่ๆก็อย่าไปเสียดายนะ เนี่ยเราตัดอย่างนี้เลย เนี่ยเราตัดให้ ชิดโคนหน่อยนะเนี่ย เราก็จะตัดเนี่ย ให้ชิดต้นเขาเลยนะ อย่างต้นที่เขาใบเหลืองเยอะๆ แล้วก็ ออกเมล็ดก่อน วัยอันควรนะเราก็ตัดได้เลย เนี่ย เนี่ยนะก็ตัดเรียบร้อยแล้วนะ วันนี้ก็ไม่ได้มาฉีดบำรุงอะไรให้เพื่อนๆพี่ๆดูนะ เพราะว่ามันมืดแล้วนะ เนี่ยนะ สิ่งที่เราตัดไว้นะก็จะเป็นใบ เหลืองแล้วก็ใบเล็กแล้วก็ออกพวกเมล็ดนะ เนี่ยอย่างแอดเนี่ยฮะอย่างวิธีของแอดแอดก็ตัดนะฮะแล้วก็ เนี่ย จะตัดเขานะแล้วก็จะฉีดบำรุง เดี๋ยวจะฉีดบำรุงให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูได้ชมกันนะ วันนี้ก็มืดแล้วนะมืดไวนะวันนี้ ใบก็จะประมาณนี้เลยนะ นี่นะ ต้นเล็กๆเขาก็ใบสวยอยู่นะ ใบมันนะ ใบมันสวยอยู่นะวันนี้ก็ เย็นมืดเลยนะ ก็ขอโทษเพื่อนๆพี่ๆด้วยนะที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยโทรศัพท์ไอ้ก็พังนะตกจากต้นกระท่อมนะ แตกกระจายเลยนะ ไอ้ก็ไม่ได้ อัดคลิปอะไรลงเลยนะ ก็ยามเย็นก็จะประมาณนี้เลยนะ นะฮะเพื่อนๆพี่ๆเห็นปีก็เด็ดออกได้นะเนี่ย เด็ดทิ้งได้เลยฮะ เนี่ย แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆที่สนใจใบก็ เม้นถามแอดกันเข้ามาได้นะฮะเดี๋ยวแอดจะ ดึงเข้ากลุ่มไลน์นะฮะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆมีข้อสงสัยอะไรกันนะ หรือจะ สั่งให้แอดเสียบต้นเสียบยอดก็ได้นะฮะ ดึงออกให้หมดนะพวกปีที่ ออกมานะ วันนี้ก็มืดไวแล้วนะ วันนี้ก็ ขอตัวก่อนนะวันนี้มืดแล้ว ถ้าเพื่อนๆพี่ๆมีข้อสงสัยอะไรเม้นถามแอดกันเข้ามาได้นะเดี๋ยวแอดจะมาตอบเพื่อนๆพี่ๆนะ วันนี้แอดก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องกระท่อมศึกษาด้วยนะเดี๋ยวแอดมีเก็บความรู้ดีๆมาบอกเพื่อนๆพี่ๆเพื่อนๆพี่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะ เดี๋ยววันนี้แอดก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ